กราบสวัสดีแฟนหมัดมวย เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมวยหูวุฒินครปฐม ก็จะมาออกวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนชั่ง มวยไทยเจ็ดสี วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ วิเคราะห์วิจารณ์เบื้องต้นด้วยตัวผมเองครับผมมวยหูวุฒินครปฐมนะครับ ใครที่ต้องการจะสมัครมวยหู ฟังราคาต่อรองฟังบรรยากาศหน้าเสือตัวเงินสิ่งแวดล้อมเล่น เสียงดังฟังชัด ค่าบริการเพียงเดือนละเจ็ดร้อยบาท ผมทำเดือนละแปดร้อยแต่ผมเห็นว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ก็ ทำแค่เจ็ดร้อยบาทพอนะครับ ฝากตัวช่วยมวยหูไว้ด้วยนะครับ ช่องเจ็ดสีใครอยากจะฟังราคา รวดเร็ว รู้ก่อนนับก่อนน็อกก่อน สนใจสมัครมาได้เลยครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกสาม สามสี่สองหนึ่ง นะครับมวยหูวุฒินครปฐมนะครับ ไอ ดี ไลน์ครับ ไอ ดี ไลน์ฝากไว้ด้วยครับลายเสียง ดับเบิลยู วาย ที สองห้าสองแปด ดับเบิลยู วาย ที สองห้าสองแปด ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับ ฟังลายเสียงปีละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท รายเดือนเดือนละห้าร้อยบาทนะครับสำหรับรายเสียง ใครที่ต้องการความรวดเร็วว่องไวและก็เรื่องข้อมูลละเอียดโทรมาสมัครฟังกับผมได้นะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นเพียงเดือนละเจ็ดร้อยบาท ผมมวยหูวุฒินครปฐมภาคเองทุกรอบทุกช่องภาคในเวทีมีตัวตนจริงแน่นอนนะครับ ก็ฝากเว็บไปด้วยครับ แอท ที ไอ จี สองสี่ แอท ที ไอ จี สองสี่ ไม่ต้องรอลุ้นถึงสเต็ปสามแทงแค่สเต็ปสองตัวก็ได้แอดไป แอดไลน์นะครับ แอท ที ไอ จี สองสี่ นะครับก็มีอะไรหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรมาสอบถามผมนะครับ ก่อนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยไทยเจ็ดสี นะครับเบื้องต้น ผม มวยหูวุฒินครปฐมนะครับผมมวยหูวุฒินครปฐม มาเข้าการเข้าสู่วิเคราะห์วิจารณ์เบื้องต้นมวยไทยเจ็ดสี วันที่ สิบสี่ มีนาคมกันเลยนะครับมาว่ากันถึงมวยคู่ที่หนึ่งของรายการนะครับมวยคู่ที่หนึ่งของรายการนะครับ ฝ่ายแดงนะครับบุญเพ็งสามชัยวิเศษสุขนะครับ ฝ่ายแดงนี่บุญเพ็งสามชัยวิเศษสุข บุญเพ็งหีบเหล็กนะครับ หรือว่ามวยไทยสามชัยยิม เจ้าบุญเพ็งตัวนี้นี่เป็นเด็กจากจากมหาสารคามนะครับครั้งนี้ก็ ทำการฟิตซ้อมอยู่กับคนจัดนะ เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดนะครับนะหมัดแรงศอกแรงโอกาสลุ้นนับลุ้นน็อกได้เดินบทเดินเบียดเดินบี้เก๋าหลักเหลี่ยมดีนะครับต่อยในเมืองกรุงนี่มาเยอะกว่านะครับ มาดูฟอร์มการชกกันหน่อย ก็มีชนะคะแนนนะครับ เอ่อ ยอดกตัญญูนะครับต่อสี่ทิศเมื่อวันที่สองนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ ต่อยลุมพินีนะครับก็มาบ่อยพอสมควรสำหรับเจ้าบุญเพ็งตัวนี้นะครับมาดูคู่ชกครับมาดูคู่ชกกันหน่อยเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับตัวนี้เป็นมวยดังจากลาวเลยนะ เป็นมวยดังจากลาวนะครับเป็นมวยดังจากลาว เป็นมวยสปปลาวนะครับนะเป็นมวยเพื่อนบ้านสปปลาว ก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับเตะต่อยบูสู้ดีนะครับฟอร์มการชกนะครับฟอร์มการชก ก็แพ้น็อกนะครับยกสองเพชรสมหวังสิทธิ์เจทูลนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนั้นต่อยล่าสุดนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสำหรับฝ่ายแดงครับบุญเพ็งนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ก็ วันนี้ครับชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะ เอ่อกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ย ชื่อชั้นเนี่ยบุญเพ็งจะมาก่อนต่อยในเมืองกรุงมาก่อนนะครับ ต่อยในเมืองกรุงมาก่อนส่วนเจ้าเมืองลาวเกียรติธงยศเนี่ย ส่วนมากเขาก็ ต่อยสามยกนะต่อยสามยกที่ช่องแปดแม็กบ้างนะครับ ถนนรัชดาบ้างนะครับที่พัทยาบ้างนะครับนะก็ต่อยห้ายกนี่น้อยนะครับไม่เหมือนบุญเพ็งนะครับบุญเพ็งนี่ต่อยห้ายกมามากกว่านะครับเอ่อต่อยอยู่ในเมืองกรุงเวทีมาตรฐานมาเอ่อมากกว่านะครับคู่นี้ครับผมเกมยื้อเกมยาวนะครับเกมยื้อเกมยาวนี่ผมออกชอบไปที่บุญเพ็งสามชัยวิเศษสุขโอกาสนับโอกาสน็อก พอมีนะครับพอมีพอสมควรเลยนะครับเลทนี่ผมไม่รู้นะครับนะเลทไม่รู้แต่เบื้องต้นนี่ออกชอบไปที่บุญเพ็งก่อนนะครับแต่ถ้าว่าน้ำหนักช่วงเช้ามีปัญหาสมาชิกเดี๋ยวรอฟังในสายข้อมูลนะครับรอฟังข้อมูลในสาย มาว่ากันถึงมวยคู่ที่สองนะครับมาว่ากันถึงมวยคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองนี่ เอ่อ ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงนะครับต้มยำกุ้งนะครับประกรณ์พรสุรินทร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแชมป์นะครับนะเอ่อชมรมมวยสยามนะครับรุ่นสี่สิบสามกิโลกรัมอยู่นะครับสำหรับเจ้าต้มยำกุ้งวันนี้ต่อยหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับสำหรับต้มยำกุ้ง คู่ชกนะครับเจ้าอัตชัยโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับหรือเจ้าแมงซอนแวนโค้งแวนโค้งเกรียงไกรนะครับเป็นเด็กจากพะเยาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาพระจังหวัดลำปางนะครับ มาดูเพลงชกทางชกของเจ้าต้มยำกุ้งสักนิดหนึ่งนะครับต้มยำกุ้งนี่ตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายจังหวะดีครบเครื่องนะครับอาวุธนี่หนักแรงมีทุกลูกหลักเหลี่ยมดี ไอ คิว ดีสมองดีนะครับถือว่าครบเครื่องเช่นกันเลยครับสำหรับเจ้าต้มยำกุ้งหัวจิตหัวใจนี่ใช้ได้ฉกาจฉกรรจ์ ฟอร์มการชกนี่ชนะน็อกยกสามนะครับเอเลี่ยนเพชรเกษมที่ จังหวัดสุรินทร์ล่าสุดชนะคะแนนฟ้าประธานหมวดดันสารคามนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ ส่วนคู่ชกนะครับเจ้าอัตชัยโรงเรียนกีฬาลำปางตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะมวยซ้ายฝีมือดีครบเครื่องอาวุธนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับชิงเหลี่ยมชิงจังหวะชิงตีนหน้ากันแน่นอนนะครับซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมอาวุธดีถือว่าใช้ได้ครบเครื่อง ฟอร์มการชกก็ชนะคะแนนคมกิจเกียรติฟูเฟื่องนะครับ ล่าสุดชนะคะแนนโชคกุญชรกสกุลเชื้อนะครับที่ช่องเจ็ดสี มาพูดถึงเวทพูดถึงน้ำหนักกันหน่อยต่อยแล้วสิบแปดเด็กก็หยุดหายไปพอสมควรนะก็ พักร่างกายจากโควิดนะครับ เอ่อร้อยสิบแปดปอนด์เนี่ย พูดถึงว่าเจ้าอัตชัยนี่จะได้เปรียบเวทเต็มกว่านะครับ ต้มยำกุ้งนี่ต่อยร้อยสิบสี่ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบหกนะครับก็ถือว่าเป็นเวทที่ขยับขึ้นมาสักนิดนึงนะครับก็ถือว่า ไม่เต็มเวทสักเท่าไหร่เวทน้ำหนักนี้เป็นอัตชัยจะได้เปรียบนะครับ คู่นี้ครับเป็นการชิงเหลี่ยมชิงจังหวะกันนะครับชิงเพลงเพลงตีนกันนะเอาง่ายๆมวยคู่นี้นะครับ อยู่ที่จังหวะในการเล่นของแต่ละท่านนะครับว่าจะเล่นจังหวะไหนผมเชื่อว่าคู่นี้เล่นจังหวะสองได้เปรียบนะครับเล่นจังหวะสองได้เปรียบ ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่เดินนะครับเจ้าอัตชัยตัวนี้เดินมวยไม่เป็นนะผมบอกไว้ก่อนนะครับส่วนต้มยำกุ้งนี่เดินได้ชนดีเบียดดีถอยตั้งรับจับทางเนี่ยอัตชัยเก่งกว่าคู่นี้ผมออกชอบไปที่เจ้าอัตชัยโรงเรียนกีฬาลำปางครับจะใช้จังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือและก็เวทน้ำหนักปะทะไปปลายนี่จะมั่นคงกว่านะครับออกชอบไปที่อัตชัยโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับ ก็ฝากฝากเพื่อน เอฟ ซี นะครับทาง ช่อง YouTube นะครับ ฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์ด้วยด้านล่างนะครับนะฝากกดติดตามนะครับนะมันจะมีบอกอยู่มีแชร์นะครับมีกดติดตามนะครับแล้วก็มีเอ่อ เอ่อ เวลาเรากดติดตามไปเนี่ยปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับเวลาผมลงคลิปเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาท่านก็จะสามารถเข้ามาดูได้นะครับฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่จะสมัครมวยหูก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่าลืมนะครับโทรกันมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมเลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก สาม สาม สี่ สอง หนึ่งครับมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมมวยหูวุฒินครปฐมนะครับมาว่ากันถึงมวยคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามของรายการนะครับ ก็ฝ่ายแดงนี่ก็เป็นวันฉลองสจโต้งปาจีนหรือว่าวันฉลองพีเคแสนชัยวันฉลองสิทธิ์ซ้อน้องนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ไม่ต้องพูดถึงต่อยมานานแล้วนะครับเป็นเด็กจากจังหวัดกาฬสินธุ์อายุก็ประมาณสามสิบสี่ปีนะครับเขาเรียกว่าซ้ายปลาเดือดนะกระดูกมวยการผ่านมวยนี่อาวุธมวยถือว่า เป็นมวยซ้ายตั้งรับจับทางนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับหลักเหลี่ยมดี ไอ คิว ดีกระดูกดีแต่ว่าสภาพร่างกายนี่ช่วงหลังนี่กรอบนะครับโรยลาเยอะแล้วนะครับมีแต่แพ้อย่างเดียวนะครับ สี่ห้า ฟอร์มหลังนี่แพ้ตลอดนะครับแพ้ตลอด แพ้นอกยกสี่ซื่อสัตย์แป๊ะมินบุรีนะครับแพ้คะแนนเพชรอำนาจสวรรค์จ้างมันจานะครับที่หาดใหญ่ อย่างว่าแหละครับมวยนี่มันกำศึกมานานไม่เหมือนตอนวัยรุ่นนะครับตอนวัยรุ่นนี่โดนตรงไหนก็ไม่เจ็บแต่เวลาแก่ตัวนี่โดนตรงไหนก็เจ็บก็ปวดไปหมดนะครับถึงจะซ้อมดีซ้อมเยี่ยมยังไงก็เจ็บก็ปวดแต่ว่า เอ่อกระดูกการผ่านมวยของเขาเนี่ยสมองมวยเนี่ยของวันฉลองเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเก๋านะครับนะมีลูกเอ่อเก็บกันอาวุธนะครับนะมีลูกจังหวะฉายนะครับลูกจังหวะโชว์ลูกจังหวะแช่นะครับให้กรรมการนี่ได้เห็นนะครับส่วนคู่ชกฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นซีอุยสิงห์มาวินนะครับหรือว่าซีอุยจำป่าบอนนะครับ เป็นเด็กจากพัทลุงนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์มาวินนะ นะครับเป็นมวยสูงยาวเลยเข่าในเหนียวปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงเดินบทเดินเบียดบี้ชนนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่ก็โดนไม่ได้เหมือนกันนะครับนะช่วงหลังนี่ก็ถือว่าร่างกายไม่ไม่ดีอ่ะโดนหนักๆโดนแรงๆซีอุยนี่ก็ มีเจ็บมีสะดุ้งมีทิ้งตัวนะครับแต่ว่าหัวใจดีแต่ว่าโดนหนักๆแรงๆไม่ได้นะครับฟอร์มการชกสองครั้งหลังของซีอุยนะครับชนะน็อกยกสี่นะครับ เพชรอำนาจสวรรค์จ้างมันจาล่าสุดแพ้น็อกยกสองวัชรพลพีเคแสนชัยที่สงขลานะครับคู่นี้นะครับ ผมเชื่อว่า สมองมวยของวันฉลองเนี่ยนะครับเวลาประกบในเจ้าซีอุยเดินเข้ามา เจ้าวันฉลองเนี่ยมันจะมีกดแขนหนีบแขนไว้แล้วก็มี โชว์มีแช่ตอนกำลังใกล้จะแยกเนี่ยมันแทงคาไว้อย่างเงี้ยกรรมการก็จะเห็นนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่วันฉลองสตโต้งปาจีนหรือว่าวันฉลองพีเคแสนชัยครับจะอาศัยลูกเก๋านะยังมีอยู่นะลูกเก๋ายังมีอยู่จะบทเบียดชนะแบบว่าปลายปลายทุลักทุเลแหละผมดูว่าทุลักทุเลนะครับทุลักทุเลแต่ว่าจะน่าจะอาศัย ปลายปลายนะปลายปลายคุมรูปเกมได้นะครับคุมรูปเกมได้นะครับชอบไปที่วันฉลองครับชอบไปที่วันฉลอง ส่วนคู่เอกนำรายการนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ แอท ที ไอ จี สองสี่ นะครับ แอท ที ไอ จี สองสี่ ก็คือ Tiger สองสี่ แทงสองตัวได้ไม่ต้องรอถึงสามตัวสเต็ปสองนะครับ แอท ที ไอ จี สองสี่ แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับนะฝากด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับดูรับชมนะครับฝ่ายแดงนะครับ ฤทธิเดชนะครับไอ้ฤทธิวดานะครับสิทธิกุลนะครับฤทธิวดาสิทธิกุลฝ่ายแดงนะครับ หรือว่าฤทธิวดาสอนิพาพรนะครับ เป็นแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับซุปเปอร์ไลเวทสภามวยโลกอยู่นะครับเจ้าฤทธิวดานี่ก็กลับมาเยือนถิ่นเก่านะกลับมาเยือนถิ่นเก่าช่องเจ็ดสีนะครับก็ถือว่าต่อยห้ายกเนี่ย แล้วก็หยุดไปนานเลยนะครับนะหยุดการต่อยห้ายกไปนานเลยนะครับก็มาได้มาขยับขยายร่างกายนะครับเอ่อสองครั้งนะครับสองครั้งเจ้าฤทธิเทวดานี่เป็นมวยจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือนะเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางดีแต่เป็นมวยประเภทเดินเข้าหานี่ต่อยไม่ได้เรื่องเลยแต่เป็นมวยประเภท ไอ คิว ว่องไวอาวุธนี่ออกนี่มีทั้งซ้ายมีทั้งขวาลูกถีบลูกดักเตะดักแทงนี่แหมใช้ได้นะว่องไวมากนะครับฟอร์มการชกครั้งล่าสุดชนะน็อกยกสองโรโบภูเก็ตไฟท์คลับนะครับที่จังหวัดสงขลา ผมดูว่าร่างกายฤทธิฤทธิวดาครั้งนี้เนี่ยมันเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับนะมันเป็นเอ่อ ช่วงช่วงช่วง ช่วงของร่างกายที่ที่ฟื้นฟูแล้วกลับขึ้นมาดีนะครับ ส่วนคู่ชกครับเฟอร์รารี่แฟร์แท็กก็ เอ่อ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ายแฟร์แท็กนะครับนะเป็นมวยจังหวะฝีมือเช่นกันนะครับมีนอกมีในแต่ว่าหลักเหลี่ยมความว่องไวของอาวุธเฟอร์รารี่เนี่ยจะช้ากว่าเจ้าฤทธิเทวดานะครับจะช้ากว่าเจ้าฤทธิเทวดานะครับแต่ว่าต่อยห้ายกมาดีกว่ามามากกว่านะครับนะเท่านั้นเองนะครับ ฟอร์มการชกของเจ้าเฟอร์รารี่ชนะคะแนนทักษิณเล็กสจเปียกอุทัยที่ช่องเจ็ดสีล่าสุดชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรอชิระยะที่ช่องเจ็ดสีนะครับ คู่นี้นะครับ คู่นี้นี่ ผมชอบนะครับนะผมชอบมากด้วยนะครับฤทธิเทวดาสิทธิกุล ผมเชื่อว่าเห็นตัวก่อนไปก่อนหลายช่วงตัวแหละเพราะว่าอะไรเจ้าฤทธิเทวดาเนี่ย ลูกล่อลูกชนลูกออกอาวุธเนี่ยมันรวดเร็วกว่าเจ้าเฟอร์รารี่เฟอร์รารี่นี่เก้เก้กังกังผมดูว่าเห็นตัวก่อนนะครับถ้าหน้าตู้ขึ้นมานี่มีห้า สี่ สาม สองเนี่ยก็ดูหน้าเข้าไปก่อนเยอะๆเลยแล้วก็หาจังหวะออกตัวเอานะครับเล่นมวยไทยในยุคปัจจุบันนี่นะเราไม่ต้อง ไปแช่เราไม่ต้องไปโชว์นะครับไม่ต้องไปเล่นโชว์เขาโอ้โหเราได้ราคาดีมายืนยิ้มหัวเราะคิดว่าคนอื่นเขาหมูนะครับเราได้ราคาดีๆเนี่ยเราหาขยับแต่งหาขยับบางอย่างเช่นท่านท่านเล่นมวยต่อสองหนึ่งห้าสองราคาเดินห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งท่านก็บังแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยท่านมีเงินเข้าบ้านเนี่ย ท่านมีความสุขและท่านก็จะยืนอยู่ในวงการมวยไทยมวยตู้นะครับได้นานนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผมมวยหูวุฒินครปฐมนะครับภาคศุกร์เสาร์อาทิตย์เดือนละเจ็ดร้อยบาทเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก สาม สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก สาม สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับวันนี้ครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเล่นมวยได้รับชัยชนะเฮงเฮงรวยรวยซื้อขายแต่งบังกินสองข้างอย่าโลภอย่าประมาทท่านก็จะมีความสุขในการเล่นมวยตู้มวยทีวีนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยมีโชคมีชัยครับสวัสดีครับ